บทเรียนจากชีวิตของอับซาโลมเกิดจากความบาปของพ่อแม่ที่มักจะเกิดซ้ำและรุนแรงขึ้นในลูกๆของพวกเขา คนฉลาดฟังคำแนะนำมากมาย คนฉลาดเฉลียวประเมินคำแนะนำที่ได้รับ และก็การต่อต้านแผนการของพระเจ้าจะล้มเหลวไม่ช้าก็เร็ว สถานที่เฮโบรน เขาเป็นโอรสกษัตริย์ มีกษัตริย์ดาวิดเป็นบิดา และก็มารดาคือมาอาคา พี่ชายหรือน้องชายก็คืออัมโมน คิเลอาบ โซโลมอน และก็คนอื่นๆ น้องสาวคือทามา บุคคลในสมัยนั้นที่ร่วมสมัยกับเขาก็มีนาธาน โยนาดับ โยอาบ อาหิโธเฟล ฮุชัย ข้อพระคัมภีร์ก็คือสองซามูเอล สิบห้า บทที่สิบห้า ข้อสิบ จากนั้นอับซาโลมรอบส่งคนไปบอกกับทุกเผ่าในอิสราเอลว่า ทันทีที่ได้ยินเสียงแตรจะจงกล่าวว่าอับซาโลมเป็นกษัตริย์ในเมืองเฮโบรน เรื่องของอับซาโลมปรากฏในพระธรรมสองซามูเอล บทที่สาม ข้อสาม ข้อสิบสามถึงสิบเก้า